สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับ teacher ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องเสียงและการเคลื่อนที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนในคาบเรียนที่แล้ว teacher ได้พานักเรียนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับการเกิดเสียงไปใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร และเวลาเราพูดเกิดเสียงสั่นตรงต้นคอคืออะไร เดี๋ยววันนี้ teacher จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำ quiz กันก่อนนะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อเป็นแบบถามตอบ นักเรียนไม่ต้องเตรียมสมุดและดินสอขึ้นมา ส่วน teacher จะเป็นคนอ่านโจทย์และตัวเลือกให้เด็กๆฟังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำ quiz number one กันเลยค่ะ Quiz number one ขณะที่นักเรียนพูดแล้วเอามือจับต้นคอเกิดอะไรขึ้น เรามาดูตัวเลือกแรกกันเลยนะคะก ไม่เกิดการสั่น ข มีเสียงสั่น ค ถูกทั้งข้อกอและข้อขอ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะคะ Student, are you finished? เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย ให้เด็กๆนะคะ ลองเอามือจับที่ต้นคอแล้วจากนั้นให้พูดประโยคอะไรขึ้นมาก็ได้ค่ะ แล้วลองสังเกตดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เรามาเฉลยคำตอบของข้อที่ 1 กันเลยนะคะ และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ เวลาพูดเดี๋ยวเราเอามือจับต้นคอ จะมีเสียงสั่นบริเวณกล่องเสียงนั่นเองค่ะเด็กๆ Quiz number two อวัยวะอะไรที่มีหน้าที่รับเสียง เรามาดูตัวเลือกกันเลยนะคะก หู ข แขนและขา ค ตา ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเอาไว้ในใจได้เลยนะคะ Student, are you finished? เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย เด็กๆคิดว่าอวัยวะอะไรกันคะที่มีหน้าที่ในการรับฟังเสียง เรามาเฉลยกันเลยนะคะ และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อกอหูนั่นเองค่ะ Quiz number three จากภาพอะไรคือแหล่งกำเนิดเสียง เรามาดูตัวเลือกแรกกันเลยนะคะรูปภาพนี้เป็นรูปภาพคนกำลังดีดกีตาร์ใช่ไหมเอ่ย เรามาดูตัวเลือกกันเลยนะคะ มือ ขอ สายกีตาร์ คอ อากาศ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะคะ Student, are you finished? เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย จากภาพนี้อะไรคือแหล่งกำเนิดเสียงคะ แหล่งกำเนิดเสียงคือสิ่งของหรือวัตถุที่ทำให้เกิดการสั่นและมีเสียงขึ้นมานั่นเองค่ะ และเด็กๆคิดว่าข้อไหนน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะ และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อขอสายกีตาร์นั่นเองค่ะ เวลา teacher เอานิ้วดีดที่สายกีตาร์ สายกีตาร์จะเกิดการสั่นขึ้นลง และเกิดเสียงนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องใหม่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียง ก่อนอื่นเลย teacher ต้องทบทวนกับเด็กๆก่อนเลยนะคะ การเกิดเสียงสามารถเกิดขึ้นได้ 3 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ โดย 1 เราต้องมีแหล่งกำเนิดเสียงก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรี กล่องเสียง ที่อยู่ที่คอ หรือว่าการปรบมือ อันนี้คือแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ส่วนตัวกลางที่ทำให้เกิดเสียงก็คืออากาศ ของแข็ง หรือของเหลว นับว่าเป็นตัวกลางในการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายคือส่วนรับเสียง ก็ใช้อวัยวะในการทำหน้าที่ฟังเสียงนั่นก็คือ หูนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงกันนะคะ การเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ เมื่อวัตถุเกิดการสั่นทำให้เกิดเสียง เสียงส่วนใหญ่ที่เราได้ยินมักจะเคลื่อนที่ผ่านอากาศมาถึงหูเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเช่น teacher เปิดวิทยุไว้ที่กลางบ้านใช่ไหมคะ วิทยุเป็นแหล่งกำเนิดเสียงก็จะปล่อยคลื่นเสียงออกมา และแผ่กระจายบริเวณรอบๆ และเมื่อเด็กๆยืนอยู่บริเวณใกล้ๆกับแหล่งกำเนิดเสียงก็จะได้ยินเสียงนี้ไปด้วยนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเสียงเคลื่อนที่มาหาหูเราได้อย่างไร เด็กๆทราบไหมคะเสียงจะเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงทุกทิศทางเลย ดูจากรูปนะคะ เป็นวงกลมเคลื่อนที่ไปรอบๆแหล่งกำเนิดเสียง โดยผ่านอากาศจนถึงอวัยวะรับเสียงคือหู ทำให้เราสามารถได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะเด็กๆ เสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงทุกทิศทางเลย ตัวอย่างเช่น เด็กชายกพูดผ่านโทรโข่งเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ขยายเสียงนั่นเองค่ะ และก็จะมีเด็กชาย B C D และ E อยู่รอบๆ เด็กทั้ง 4 คนนี้ก็จะได้ยินเสียงนั้นด้วยค่ะเด็กๆ เมื่อนักเรียนนั่งอยู่ตำแหน่งต่างๆ และถ้า teacher ปรบมือ จะพบว่าสมาชิกทุกคนในห้องก็จะได้ยินเสียงปรบมือไปด้วย และเมื่อยืนล้อมแหล่งกำเนิดเสียงจะพบว่าสมาชิกทุกคนล้อมรอบแหล่งกำเนิดเสียงก็จะได้ยินเสียงเหมือนกัน แสดงว่าเสียงสามารถเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงในทุกทิศทางไปยังหูของผู้รับฟังเสียงนั่นเองค่ะเด็กๆเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ teacher มีคำถามมาถามเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะช่วยโยงเส้นแหล่งกำเนิดเสียงไปยังผู้รับเสียง teacher มี 3 เคสนะคะ เรามาดูเคสแรกเลย เป็นเคสคนตีระฆัง แหล่งกำเนิดเสียงในที่นี้คืออะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะ แหล่งกำเนิดเสียงในที่นี้คือระฆัง ระฆังจะดังไม่ได้ถ้าไม่มีคนตีใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องโยงเส้นลูกศรไปยังใครคะ บริเวณนี้มีเด็ก2คนและผู้ใหญ่1คน แสดงว่าทั้ง3คนนี้จะได้ยินเสียงไหมคะ ถูกต้องค่ะ เสียงระฆังนี้ก็จะดังไปที่ผู้ใหญ่ ดังมาที่เด็กทั้งสองคน ทั้งหมดก็จะได้ยินเสียง แสดงว่าเสียงเคลื่อนที่ทุกทิศทางนั่นเองค่ะ เคสที่2 ตำรวจจราจรเป่านกหวีด พาเด็กๆข้ามถนน แสดงว่าต้องมีใครได้ยินเสียงมั้งคะหนึ่งเลย กลุ่มนักเรียนที่กำลังเดินข้ามถนนก็ได้ยินเสียงนกหวีดที่ตำรวจจราจรกำลังเป่าอยู่ และรถที่ขับอยู่ในถนนนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นรูปคนกำลังเจาะถนนในพื้นที่ชุมชน เสียงเจาะถนนนี้นักเรียนคิดว่าจะมีใครได้ยินบ้างคะ และคำตอบก็คือ คนที่ทำหน้าที่เจาะถนนอยู่นั่นเอง และบริเวณบ้านเรือนแถวๆนั้นก็จะได้ยินเสียงเจาะถนนไปด้วย เด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะ พอจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงไหมเอ่ย วันนี้ teacher มีสรุปเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงมาด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปวิดีโอเลยนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งในคาบเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ ในคาบเรียนที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องแหล่งกำเนิดเสียงกันใช่ไหมครับน้องๆ ว่าแต่เสียงที่เราได้ยินกันอยู่นี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะ ชักจะลืมๆแล้วสิ ถ้าอย่างนั้นเราไปทบทวนความรู้พร้อมๆกันดีกว่าครับ กดที่ปุ่มกิจกรรมได้เลยนะครับน้องๆ น้องๆเคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าเราได้ยินเสียงกันได้อย่างไร ปัจจัยที่จะทำให้เราได้ยินเสียงมีอยู่3ปัจจัยคือวัตถุตัวกลางและอวัยวะรับเสียงครับ เราจะได้ยินเสียงก็ต่อเมื่อเสียงซึ่งเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุเดินทางผ่านตัวกลางมายังอวัยวะรับเสียงนะครับน้องๆ แล้วเสียงเดินทางผ่านตัวกลางในลักษณะใดเรามาลองสังเกตจากสิ่งที่เราพบเห็นกันทุกวันดีกว่าครับ น้องๆสังเกตไหมครับว่าเวลาเรายืนเคารพธงชาติตอนเช้าพวกเราทุกคนจะได้ยินเสียงเพลงชาติพร้อมๆกันไม่ว่าจะยืนอยู่ตรงไหน ซึ่งก็เหมือนกับนักเรียนในภาพพวกเขาจะได้ยินเสียงเพลงชาติพร้อมๆกันที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเสียงสามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางไปได้ในทุกทิศทุกทางนั่นเองครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเสียงเคลื่อนที่ได้ทุกทิศทางแล้วเราจะมาทำกิจกรรมการทดลองกันต่อเลยนะครับว่าเสียงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางในรูปแบบใด สวัสดีครับเจมส์วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องอะไรกันครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เจมมีการทดลองเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงมาฝากครับ อย่ามัวรอช้าเลยนะครับ เราไปเริ่มเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่า สำหรับการทดลองนี้มีอุปกรณ์เพียงแค่3อย่างเองนะครับ อย่างแรกคืออ่างใส่น้ำ อุปกรณ์การทดลองอย่างที่2คือส้อมเสียง2อันครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆทราบหรือไม่ครับว่าส้อมเสียงคืออะไร ส้อมเสียงก็คือแท่งโลหะที่มีปลายสองก้านเป็นรูปตัวยูทำจากวัสดุที่มีความยืดหยุ่น ซึ่งโดยปกติจะทำจากเหล็กกล้า เมื่อทำให้ส้อมเสียงเกิดการสั่นสะเทือนด้วยการเคาะที่พื้นผิวของมันหรือตีด้วยวัตถุ ส้อมเสียงจะสะท้อนเสียงในระดับเสียงที่คงที่ครับ และอุปกรณ์อย่างสุดท้ายก็คือค้อนครับ เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็มาเริ่มการทดลองกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนำส้อมเสียงมาจุ่มลงในน้ำครับ
น้องๆคลิกที่ส้อมเสียงแล้วนำมาจุ่มลงในอ่างน้ำได้เลยครับ อย่าลืมบันทึกผลด้วยนะครับ
ต่อมาให้เพื่อนๆเคาะส้อมเสียงด้วยค้อน แล้วรีบนำส้อมเสียงจุ่มลงในน้ำทันทีเลยนะครับ
น้องๆคลิกที่ค้อนเพื่อเคาะส้อมเสียงได้เลยครับ จากนั้นนำส้อมเสียงจุ่มลงในน้ำ สังเกตดูให้ดีนะครับว่าที่ผิวน้ำเกิดอะไรขึ้น เรามาตรวจผลการทดลองกันนะครับน้องๆว่าได้ตรงกันหรือเปล่า ผลการทดลองที่ได้จากการจุ่มส้อมเสียงลงในอ่างน้ำคือไม่เกิดเสียงใดๆและบนผิวน้ำเกิดคลื่นเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อเราเคาะส้อมเสียงแล้วจุ่มส้อมเสียงลงในน้ำทันที ผลที่ได้คือส้อมเสียงเกิดการสั่นและเกิดเสียง เมื่อนำส้อมเสียงที่สั่นจุ่มลงในอ่างน้ำ น้ำก็กระเซ็นออกจากอ่าง และบนผิวน้ำก็เกิดคลื่นเป็นวงขยายออกรอบทิศทางในลักษณะวงกลมครับ
มาทำการทดลองต่อกันในขั้นตอนที่ 3 เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆนำส้อมเสียง 2 อันมาวางไว้ใกล้ๆกันนะครับ แล้วลองเคาะส้อมเสียงอันที่ 1 และบันทึกผลการทดลองได้เลยครับ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เพื่อนๆเคาะที่ส้อมเสียงอันที่1แต่คราวนี้ลองเปลี่ยนจุดวางส้อมเสียงอันที่2ไปรอบๆส้อมเสียงอันที่1ครับ น้องๆคลิกเลือกที่ส้อมเสียงอันที่2เพื่อเปลี่ยนจุดวางได้เลยครับ อย่าลืมบันทึกผลการทดลองนะครับน้องๆ
เรามาดูกันนะครับว่าผลการทดลองที่ได้เป็นอย่างไรบ้าง ผลที่ได้จากการทดลองนี้คือไม่ว่าเราจะวางส้อมเสียงอันที่2ไว้ที่ใดเมื่อเคาะส้อมเสียงอันที่1แล้วส้อมเสียงอันที่2ก็จะเกิดเสียงครับ จากการทดลองในครั้งนี้เราสามารถสรุปเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงได้ว่าเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงสั่นจะทำให้เกิดพลังงานและพลังงานจากการสั่นนั้นสามารถส่งผ่านตัวกลางซึ่งในที่นี้คือน้ำและอากาศรอบแหล่งกำเนิดได้ทุกทิศทางครับ จากการทดลองในคาบเรียนนี้สนุกมากเลยใช่ไหมครับน้องๆแต่เมื่อกี้เจมแอบกระซิบมานะครับว่าในคาบเรียนหน้าการทดลองของเราจะยิ่งน่าตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกครับอย่างไรก็ตามตอนนี้ถึงเวลาของการสรุปความรู้แล้วล่ะครับน้องๆปัจจัยที่จะทำให้เราได้ยินเสียงมีอยู่3ปัจจัยคือวัตถุตัวกลางและอวัยวะรับเสียงครับ โดยเสียงจะเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางแผ่ออกไปทุกทิศทางในลักษณะวงกลม
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนดูจบแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ น่าจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงแล้วใช่ไหมคะว่าต้องเคลื่อนที่ผ่านตัวกลาง และมีอวัยวะรับเสียงก็คือหูนั่นเองค่ะ วันนี้ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆดูคลิปวิดีโอทบทวนความรู้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ ส่วนวันนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ